Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
แต่ท่านไว้ทรงผมเหมือนนักร้องเลยฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอดีข้าสะดุดตอไม้อะไม่หญิงโทษทีนะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
โทษทีโทษทีที่เขาข้าไป
ถ้าเบา ขนาดนี้ก็
ใช่ใช่
เก็บไว้ซ้อมเมียที่บ้านนะนะ
เขาไม่ได้ตั้งใจอะนะพอดีสะดุดตอไม้นิดหน่อยนะ
มันขาดแคลนหรือยังไงฮะแบ็ควอตถึงต้องปล้นสะดมสองรอบเนี่ยฮะ
โอ้ช่วยอีกแล้วใครอะ ไอ้แจ๊ดอีกแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วน่ะมันยื่นปืนให้ฉันอีกแล้ว
อีกแล้วนะไอ้แจ๊ดเนี่ย
ไอ้วีไอ้โจรระยำครับจริงเลยสงสัยมันต้องเดือดร้อนน่ะไอ้แจ๊ดไอ้ชั่ว
โอเคช่วยพี่ปล่อยกูฟรานซิสโกเอาล่ะอะไรนะปล่อยใช่ไหมได้เลยจางเทียนเต๋อ bye bye
bye
ไปแล้ว
ดำดำดำไอ้ตายปลาดุกลอยไปแล้วอ่ะทุกคน ว่าไงครับคุณดารี
สวัสดีครับ
โอเคครับตั้ง
เห็นส่งนกมานะ
ตื่นเต้นสุดๆ
นะนกอะไร
รบกวน
คุณหรือเปล่าส่งนกมา
ขบวนได้เลย
ที่ถามเรื่องกระจก
อ๋อใช่ใช่จะตีกล้องไงจะทำกล้องนะครับ
อ๋อ
ได้ยินหรือเปล่า ได้ยิน
ใครก็ได้บอกเมอร์ลิกให้ลงจากเกวียนหน่อย
วอดก้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
รบกวนคุณโอก้าอยู่ในเกวียน
วอดก้าวอดก้าไปอยู่ในเกวียน
โอ้โหชิบหายแล้วตาลายเลยเนี่ย
จะบอกว่าฉันต้องอยู่ข้างในด้วยนะ
โอชัว
ใช่ใช่คุณโอชัวด้วยเออเกวียนเกวียนเหลือกี่ที่น่ะ
สองที่
อาคุณอาคุณโอชัวอยู่ในเกวียนเออเออเออ
รูดเรียบเลย
ใครวะน่ะ
รูดเรียบเลย
รูดเรียบเลย
ครับเนี่ย
ใจเย็นอย่าเพิ่งยิงนะ
โอเคอ่ะรบกวนอยู่ในเกวียนหน่อยครับ
เอ้า
โอเค
นี่อ่ะอย่าเพิ่งยิงกูต่อยก่อนเลยไอ้เวรเด้
ขึ้นเกวียนเลยขอรับ
อย่างนี้ได้มะ
ไม่ใช่ เข้าไปข้างใน
เจ๋งเลย
รอรอเจ้าบ่าวไปห้องน้ำสักครู่นะเจ้าบ่าวตื่นเต้น
โอ้โหหรือเปล่าเนี่ย
เจ้าเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวตื่นเต้นโฮโฮครับโฮ
โอเค
โฮโฮ
โฮกี่รอบอ่ะ
อยากรู้กันเดินเข้าไปถามเขา
สามรอบสามรอบ
โอเค
เดี๋ยวขออนุญาตทวนนัดแนะกันอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าถ้าเราเข้าไปถึงเมืองแล้ว ผมรบกวนแขกนั้นรอที่เมืองนะครับ เดี๋ยวจะพาเจ้าสาวเอ้ยพาเจ้าบ่าวไปหาเจ้าสาวที่บ้านนะ จะได้ไม่ไม่หมดกันนะครับ
ครับผมครับผม
โอ้ส่วนคนที่อยู่ในเกวียนก็ไปต่อได้เลยจนถึงตัวบ้านนะครับ เพราะว่าเป็นคนสำคัญในพิธีเนาะ
นี่หรือหน้าคนสำคัญนะ
ใช่สิใช่สิ
อ๋อเอ้า
บ้านใหญ่
ไอ้บ้านที่ชิงเมือง
บ้านเจ้าเมืองอ่ะเออลงอีกแล้ว
ทำไมฉันจะอ้วกอยู่แล้วอ่ะเวียนเลย
อดทนหน่อยดิ
ไม่ชินเลย
เข้าใจคนแก่หน่อยนะ
โอ้ยเวียนเด้
ที่ฉันไม่ลงใช่ฉันชอบนะแต่คือก้าวขาไม่ออกแล้วนะ
อึดอัดหรือไงโอชัวข้างในนะ
ใช่
ไม่เอานะ
จะไปหรือยังล่ะจะจะอ้วก
ผมนี่สับสนแล้วเนี่ย จะเป็นวิธีชาวพุทธหรือชาว
ทุกคนพร้อมกันแล้วหรือยังครับลุง
พร้อมแล้ว
ลุงวิลเลียมรบกวนไล่มาได้หรือเปล่า
อย่าว่าแต่อย่าว่าแต่โหเลยแหล่ยังได้
เรียบร้อยแล้วเราเริ่มเดินได้เลยครับ
ไป
เริ่มเดินแล้วนะเริ่มเดินแล้วนะ เดินแล้วนะขอรับ
ให้ให้โผล่ไหมให้โผล่ไหม ให้โผล่ไหมให้โผล่ไหม เริ่มเริ่มเริ่ม มีขึ้นมาสิเว้ย
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเลย
ฝั่งเจ้าบ่าวมาประมาณ สามสิบสี่สิบ คนน่ะ
พวกนายพกกันมาเยอะไหม
ฉันมีสี่อ่ะ
สี่พัน
สี่ร้อย
ไอ้ตาย
ไม่บอกก่อน
ฉันอยู่ห้าพันแล้วไม่บอก
ได้ได้ได้มา
ไปอย่าไปกลัวดิโอ้โห
ไปเลยนะจ้า
เออ
เมื่อกี้ของผมเข้าไปได้หรือเปล่า
ใช่
ต้องทำไงดีเอวหวานเหรอ
เฮ้ยเอวหวานลงไปดิเจ้าเปล่า
ไปเลย
ไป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 หรือทำเลยโอ้ชัวร์เอวหวานอะ
ถ้าไม่ทำทุกคนก็คือไม่ได้ผ่านนะคะไม่ได้ผ่านไปสักคน
โอ้
เอวหวานเลยเร็ว
ทำยังไง
เร็วจะได้ผ่านเข้าไปเนี่ย
มุดจับ
เออนั่นแหละนั่นแหละจับมือชี้มือชี้นิ้วชี้นิ้ว
เออ
เบเดนยังไม่ทำเลยเบเดน
เหลืออีกหนึ่งคนนะคะไม่ได้นะคะต้องไปทุกคน
อะไรนี่ไอ้ตายดิ
โอ้โหอ่ะอ่ะอ่ะ
นั่นแหละ
ดี
ขอบใจท่านมากขอให้มีความสุขไปรับเจ้าสาวได้เลย
ครับ
มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
โอ้ดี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 
สวัสดีครับขอผมผ่านไปได้หรือเปล่า เอาซองไปแบ่งนะ
ตะโกนซิตะโกนคำว่ารักดังๆ
เออ
รักเธอที่สุดเลยแอนิก้า
สามครั้ง
ตะโกนดังกว่านี้ได้อีกหรือเปล่าพี่ชาย
เออ
จะต้อยจะคำนะพูดไปหรือเปล่า
ก็ดังแล้วนะ
ดัง
ให้มันดังออกมาจากใจอ่ะให้มันดังมาจากใจวันนี้
เออ
ฉันรักเธอที่สุดเลยอานิก้า ฉันรักเธอที่สุดเลยอานิก้าและฉันก็รักเธอที่สุดเลยอานิก้า
โอ้พอผ่านได้หรือเปล่าประตูเงินประตูทอง
อานิก้าเจอกันข้างบนนะ ได้ไหมพอจะผ่านได้หรือเปล่าอีกรอบดิเหรอ
เสียงดังๆลูกเสียงดังๆ
โอเคโอเค อานิก้าเจอกันข้างบนนะ โอเคผ่านหรือยังเนี่ยแบบนี้ได้เลยสิ่งที่ประทับใจในตัวเจ้าสาวกันเหรอประทับใจทุกอย่างที่เป็นเขานะทั้งเอ่อนิสัยที่คอพูดการจาแล้วก็ทุกๆอย่างเลยใช่เขาทำให้ผมเป็นตัวของตัวเองมากๆแล้วก็ทำให้ผมมีความสุขได้ในทุกๆวันไม่มันคือความรักรักเธอได้ดิก้า
อย่าพูดข้างๆเขินๆดิพี่ชาย
พูดเสียงดังๆฟังชัดๆหลาน
ได้ที่ เฮ้ย
ออกมาจากใจออกมาจากใจอ่ะ
เออตอนอ้วนสอนลื่นอ่ะ
เขียนมันออกมาจากใจน่ะพี่ชาย
เออใช่
อย่าออกมาข้างๆคือคือพูดเขินๆไม่เอา
ไปพูดตะโกนไปเลย
เธอนะอาดิก้า
เออประตูนี้ว่าไงเนี่ย
จูบมัวของน้องชายท่านนะขอรับ
ฮะ จุบมั่วคนไหนน้องชายเขาคนไหนมีสองคนเนี่ย
น้องชายสุดที่ love นะขอรับ
น้องชายสุดที่ love อ่ะ love สองคนเลยนะที่
เออจุ๊บสองคน
สองคนเลย จุ๊บมั่วสองคนเลยปะ
มามามาจุ๊บสองคน
เร็วเพื่อความสุขของพี่ชายนะ
เลิฟคนเดียวก็พอได้ไหม
สองคน เร็วเสียงดังฟังชัดเลยนะ
นั่นน่ะสิ
จุ๊บใครอ่ะจุ๊บใครเดีย
จุ๊บทั้งคู่แล้วไอ้จุ๊บแบบคนละทีจุ๊บพวกคนละทีเลย
แก้มข้างสองข้างอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยให้มาฟ้อง
ฟังดีๆนะ ฟังดีๆนะไอ้เน็ต จุ๊บมัว
สุดยอดเด็ดเด็ดดีดีเอาเงินไป
ขอบคุณ
จริงๆจริงๆไม่ต้องให้ตังค์เซ็ตนะต้องให้ตังค์ฉันนะ
ไอ้เวทเอ้ย
นี่ให้พิเศษเลยเซ็ต
โอ้โหขอบคุณขอรับ
เอ้ยประตูสุดท้ายแล้วหรือเปล่า
สุดท้ายขอผ่านไปได้หรือเปล่าครับคำคมเหรอถึงยามันขมแต่รักของผมน่ะหวานนะครับ
เออ สุดยอดเออ
สดเลยนะเนี่ย
อันนี้ได้
เป็นคำสั้นๆที่
พอจะผ่านได้หรือเปล่านะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่มาแสดงความยินดีนะ
ไม่เห็นลุงสินะ
มีอะไรจะพูดก็พูดมาสิ
ตอนนี้ทัวพาหลานชายว่า ตู่ขอลูกเรือ
ผมขอแห่งตระกูลโอชัว ขอมาสู่ขอแอนนิก้าบานเชสเป็นภรรยาของผมได้หรือเปล่าครับ
อ่า แล้วมีอะไรอ่ะมีอะไรมามีอะไรมา มาบอกฉันไว้ว่าจะดูแลลูกสาวฉันได้
มีแน่นอนครับวันนี้เตรียมเงินสดมาหนึ่งมาห้าหมื่นเพื่อที่จะมาเป็นเงินสอดในการสู่ขอนะครับ
โอเคห้าหมื่นก็น่าจะเพียงพอนะที่รักนะพอไหมที่รักห้าหมื่น
หรือก็บอกเขาไปคอปหรือจะดูแลอีไปตลอดชีวิตว่าไป
แล้วผมก็จะดูแลนิก้าตลอดชีวิต โดยที่ไม่ให้เธอตกอยู่ในอันตรายเลย ทำให้เธอมีความสุข
จะไม่ให้แม้กระทั่งมดมันมาสะกิดลูกสาวฉันถูกใช่หรือไม่
อ๋อใช่ครับ
ตัวฉันไม่มีปัญหาหรอกคอมเพราะว่าเราก็รู้จักกันดีเนาะแกมาตั้งหม้อให้ทุกวันแล้วก็คอยช่วยเหลือเรื่องต่างๆตลอดเนาะ เอาเป็นว่าไม่มีปัญหาแต่ทีเนี้ยที่รักที่รักว่าไงที่รักโอเคใช่ไหมแต่มันมีคนบางคนอ่ะไม่รู้ว่าเขาจะโอเคหรือเปล่าพวกลุงมันอะไรอย่างเงี้ยไอเอ็ดมันเอ็ดมันเขามาขอหลานอ่ะเขามาขอลูกตัวฉันไม่มีปัญหา แล้วแกแกว่ายังไงแกสนิทกันเนี่ยเลี้ยงกันมา
โอเคนะจริงๆอ่ะ เอาเงินมาให้ฉันอ่ะมีสินสอดเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่น
เอามาให้ฉันหนึ่งแล้วเอาหลานฉันไปเลย
เอาไปเลย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
ขาย ขายแดกแล้วอยู่
ตอนนี้ไม่ค่อยมีเงินในช่วงนี้ฉันไม่ได้ทำงานแล้วก็พี่ชาย
ไม่มีใครมีปัญหาใช่ไหมในที่นี้ตีอ่าขึ้นไปเรียกเขาลงมาไป
แต่ฉันเองฉันอยู่ใกล้
มึงอีกแล้วดีดอะไรวะนั่นมันขวดเดียวดีดจังวะ
หลานสาว
ถือปืนขึ้นไปทำไมวะ
จะถือไปทำไมวะ
อีกมันหลุดเรื่องไอ้บ้า
ว่าลูกเขาน่าจะเสียส
เฮ้ยเดี๋ยวเอาปืนชี้ หลานทำไมเราโอ้โห
ลงมา
หลาน
มีคนมารับแล้ว
คือว่า โอ้
สวยเลยครับ
นี่ก็นี่ก็นะ
คนนี้หรือเปล่าที่ก็อยากได้อะขอ
ใช่ครับถูกนี้ที่ผมขอ
พูดไปพูดไปพูดให้ดังฟังให้ชัดบอกให้พ่อแม่อีมั่นใจไป
แน่ใจ
คนนี้แหละที่ผมตั้งใจมาสู่ขอนะ
หนักแน่นสิพี่ชายหนักแน่นหนักแน่นกว่านี้สิ
เอ้ยฉันอาจจะตัวหลานสาวฉันก็ได้นะจะรู้ได้ไงว่านี่คือหลานสาวฉันจริง
ผมจำได้นะไม่ว่าจะจับเธอแต่งตัวแบบไหนผมก็จำเธอได้ มันเป็นความผูกพัน
ไอ้หนุ่มคนนี้แอนเขาจะมาขอหนูไปจากพ่อหนูโอเคหรือเปล่าหนูอยากไปกับเขาหรือเปล่า
อยากไปพ่อ
อ่าอ่ะอยากไปอ้าวถ้าอยากไปเชิญไปมีผัว
ไป ไปเยกัน
แต่แต่แต่ก่อนแต่เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นคือฉันอนุญาตอนุญาตให้ลูกสาวฉันไปได้แต่ต้องไปเข้าพิธีก่อนอยากจะทำอะไรทำให้เป็นเรื่องเป็นราวเพราะฉะนั้นมีหลวงพ่อคนหนึ่งที่ฉันนับถือมาอยู่ที่โบสถ์แกพาไปได้ไหม
ได้ครับ
ไปเชิญทุกคนนะครับเชิญทุกคนนะครับเดี๋ยวเราย้ายไปกันที่โบสถ์กัน
มีผู้ด้วยดูนี่
เห็นผู้ไหมผู้จากผู้จากเจ้าเมืองอ่ะเขามาจุดให้ ผู้สวยว่ะสวยแล้วผมไม่ได้เห็นนาน
ทำไมมันแอบสวยอะ
ตอนเรานี่อะไรก็ไม่รู้อะอยู่บนหัวมองไม่เห็น
ที่รักแม่ไม่แต่งใหม่แล้วนะไม่มีตังค์แล้ว
สวยมาก
หมดแล้ว
สวยจริงสวยมาก
แต่งใหม่แต่งใหม่ช่วยกันหาเงินนะพาเจ้าสาวมาแล้วครับ
ข้าแต่พระเจ้าขอพระคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นสักขีพยาน มาเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้รวมทั้งเพื่อน และญาติญาติขอฝากเวลาแห่งความสุขนี้ให้แก่พระองค์ เพื่อให้พระองค์สถิตณที่แห่งนี้
โอ้ ของมันดีของมันดีครับ
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ของมันดีของมันดี
สบายอยู่เลยเห็นไหม
นี่ครับคุณ
ไอ้เบือกไอ้เบือกชีด้วยไง
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ โอ้ยปุ๊กดีไอ้ปุ๊กดีไม่ไหวเลยว่ะ
มาชวนกันหน่อยเร็วของเรา แดสหาย
เบียร์หมดแล้วอ่ะ
แต่สหาย